สวัสดีครับน้องๆนักเรียนแพทย์ แพทย์ใช้ทุน แพทย์ประจำบ้าน กุมารแพทย์ และบุคลากรสายสาธารณสุขทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Chula PID โรคติดเชื้อในเด็กจุฬา รายการที่จะทำให้น้องๆได้เรียนรู้ว่าวิชาโรคติดเชื้อในเด็กไม่ยากอย่างที่คิด ดำเนินรายการโดยผมอาจารย์หนุ่มนะครับ วันนี้ผมอยู่กับแขกรับเชิญที่จะมาพูดคุยกันในรายการ ขอแนะนำอาจารย์แนทนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ พี่กับอาจารย์แนทได้มีโอกาสได้ไปสอนที่ที่ที่พม่านะครับ ในงานนั้นเราไปสอนคนที่ทำงานด้านเอดส์ นะครับ ในเด็กแล้วก็ในวัยรุ่น ว่าทำยังไงเขาถึงจะ ดูแลเคสต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ และหัวข้อที่มีความสำคัญมากเป็นอย่างยิ่งก็คือหัวข้อเกี่ยวกับ PrEP น้องๆรู้จัก PrEP ไหมครับ เป็นคำใหม่สำหรับพวกเราหรือเปล่านะครับ PrEP ก็เป็นการใช้ยาต้าน เอช ไอ วี นะครับ ก่อนที่จะสัมผัสกับโรค ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันต่อไป นะครับ คุณหมอแนทครับ ก็เรามีคอนดอมอยู่ดีๆ คอนดอมก็ป้องกันได้ทั้งท้อง ป้องกัน เอช ไอ วี ก็ได้ นะครับ แล้วก็เคสของ เอช ไอ วี เราก็ลดลงอย่างมากเลยจากการใส่คอนดอม เกิดอะไรขึ้นกับวัยรุ่นของเราเหรอครับ วัยรุ่นของเราปฏิเสธคอนดอม จนทำให้เกิดการติดเชื้อ เอช ไอ วี เพิ่มขึ้น รวมทั้งมี เอส ที ดี เกิดขึ้นด้วยนะ วัยรุ่นกับคอนดอมไม่ match กันเหรอครับ
คิดว่าวัยรุ่นเท่าที่คุยมาจริงๆเขาก็รู้ว่าการใช้ถุงยางมันดีแต่ว่า เอ่อชีวิตจริงของวัยรุ่นนะมันอาจจะมีปัจจัยหลายๆอย่างทำให้น้องเขาไม่ได้ใช้ค่ะ
แล้วเขาไม่กลัวเหรอครับ เขาก็รู้นะ เอช ไอ วี เป็นยังไง เขาก็กลัวนะ พอท้องก็ร้องห่มร้องไห้ ทำไมคุณต้องตัดสินใจ ที่จะมีเซ็กส์ without condom ครับ
คิดว่าส่วนยากมากก็คือไม่ได้คิดอะค่ะเราก็คิดว่าอืมคงไม่เป็นไรมั้ง
อืม วัยรุ่นคิดง่ายๆอย่างนี้เนาะ ผู้ใหญ่อย่างเราคิดไม่
ค่ะ
simple เนาะ มันก็เลยเกิดความคิดเห็นที่แตกต่างกัน
ใช่ค่ะก็ เอ่อวัยรุ่นหลายคนก็จริงๆก็ไม่ได้คิดอะไรมากคิดว่าก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เขาไม่ได้ฉลาดแต่ว่าเขาก็คิดว่ามันไม่เป็นไร
แต่ในที่สุดมันก็เกิดเรื่องที่เป็นไรขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องยุ่งยากพอสมควรนะ ที่ผู้ใหญ่อย่างเราต้องมาคิด PrEP นะครับ เอ่อ คุณหมอแนทครับ เล่าให้ฟังหน่อยสิครับ PrEP คืออะไร แล้วมัน มันจะเข้ามาแทนที่คอนดอมได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ยา PrEP เป็นอย่างที่อาจารย์หนุ่มบอกเนาะเป็นยาที่สมัยก่อนเราใช้เป็นยาต้านแล้วเราก็ยังใช้เป็นยาต้านแต่ว่ามันมีสรรพคุณที่ป้องกัน เอช ไอ วี ได้ด้วยค่ะก็คือกินหนึ่งเม็ดวันละครั้งเพื่อป้องกัน เอช ไอ วี ค่ะแต่ถามว่ามันจะมาทดแทนถุงยางไหมไม่ทดแทนถุงยางค่ะเป็นสิ่งที่เราใช้ด้วยกันเพื่อป้องกัน เอช ไอ วี และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆไปด้วยกันค่ะก็คือยาเพรพเนี่ยป้องกันเฉพาะ เอช ไอ วี แต่ว่าถุงยางจะป้องกันได้โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์และ เอช ไอ วี ด้วยค่ะ
PrEP ไม่ป้องกันท้อง
ไม่ป้องกันท้องค่ะ PrEP ป้องกันเฉพาะ เอช ไอ วี อย่างเดียวค่ะ
ครับที่ถ้าพูดถึงคอนดอมกับการป้องกัน เอช ไอ วี พี่อาจจะกล้าที่ใช้ตัวเลขว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คอนดอมป้องกัน เอช ไอ วี ได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว PrEP ของอาจารย์นะครับป้องกันได้แค่ไหนครับ
PrEP จริงๆถ้ากินทุกวัน ไม่ขาดแล้วกินตรงเวลาก็เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกันค่ะ
ทีนี้ใครควรจะใช้ PrEP ครับ คนที่มีเพศสัมพันธ์แบบสม่ำเสมอ คนที่จะต้องทำงานด้านบริการทางเพศแล้วคู่นอนอาจจะปฏิเสธการใส่คอนดอม หรือ PrEP สำหรับ เอ็ม เอส เอ็ม และ ที จี ครับ
PrEP จะเหมาะกับคนที่คิดว่าไม่สามารถใช้ถุงยางได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่น เราอาจจะเมาหรือเราอาจจะมีคู่นอนที่เขาปฏิเสธการใช้ถุงยางหรือว่าเราไม่มั่นใจว่าเราจะเตรียมถุงยางไปได้ทุกครั้งที่เราไปมีความเสี่ยงหรือไม่ แล้วก็แนะนำโดยเฉพาะในกลุ่มที่เป็นชายรักชายและสาวประเภทที่สองเนื่องจากว่า ในกลุ่มนี้จะมี อัตราการติดเชื้อของ เอช ไอ วี ที่มากกว่าประชาชนทั่วไปก็คนทั่วไปก็ในเมืองไทยก็ประมาณน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเราเป็นชายรักชายหรือสาวประเภทที่สองในกลุ่มนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ในเมืองไทยค่ะ
เออแล้วอย่างนี้การใช้ PrEP มันจะไม่เป็นการตีตราเหรอครับว่าอ๋อ PrEP you are เอ็ม เอส เอ็ม or ที จี
ถามว่าตีตราไหมหมอแนทคิดว่าไม่ตีตราค่ะเพราะว่าคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีด้วยซ้ำว่าเราเลือกที่จะดูแลสุขภาพตัวเองค่ะ ก็จริงๆเอ่อเราไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นชายรักชายหรือสาวประเภทที่สองที่จะทาน PrEP ก็ได้เราแค่ต้องเป็นคนที่ต้องการดูแลสุขภาพตัวเองที่จะทาน PrEP ค่ะ
อาจารย์ครับแล้วเราจะเริ่มให้เมื่อไหร่ สมมุติเรารู้ว่าละละว่าเจ็ดวันข้างหน้าเราจะมีเพศสัมพันธ์ เราต้องกินล่วงหน้านานแค่ไหนครับหรือก่อนปฏิบัติการ กินแล้วมันจะ work เลย
ก็ยา PrEP เนี่ยมีวิธีสองวิธีที่จะทานนอกจากมีที่เขาเรียกว่า daily PrEP หรือว่าที่เรากินหนึ่งเม็ดทุกวันแล้วก็เป็นแบบ on demand PrEP หมายความว่าเรากินเฉพาะช่วงที่เราเสี่ยงถ้ากินแบบกินทุกวันกิน daily PrEP เนี่ยก็ต้องกินติดต่อกันเจ็ดวันอย่างน้อยเจ็ดวันก่อนที่จะมีความเสี่ยงถึงจะมีประสิทธิภาพของยาป้องกัน เอช ไอ วี ถ้าสำหรับยาที่กินชนิด on demand หรือว่ากินเฉพาะช่วงที่เสี่ยงต้องกินอย่างน้อยสองเม็ด อย่างน้อย สองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนมีเพศสัมพันธ์ และ อีกสองเม็ดหลังจากที่มีเพศสัมพันธ์โดยแต่ละเม็ดห่างกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถึงจะป้องกันค่ะก็หมายความว่าสำหรับคนที่กินเฉพาะช่วงเสี่ยง กินอย่างน้อย สองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนมีเพศสัมพันธ์และหลังมีเพศสัมพันธ์หลังจากมีเพศสัมพันธ์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและ สี่สิบแปด ชั่วโมงก็กินอีกครั้งละหนึ่งเม็ดค่ะ
อาจารย์ครับฟังดูมัน complicate เหมือนกันเนาะในการใช้เนาะ adolescent เราไหวเหรอครับ
ก็จริงๆ ถ้าน้องๆต้องการที่จะทานสูตรแบบที่สองเนี่ยก็เข้าใจว่าฟังครั้งแรกอาจจะงงหมอพูดอะไรนะแต่ว่าเราจะทำตัวอย่างให้น้องๆดูเลยถ้าสมมติของจริงเราแพลนจะมีเพศสัมพันธ์เมื่อไหร่แล้วน้องจะต้องกินยายังไงแล้วก็ในปีนี้ก็จะมี คุณหมอ resident ที่โรงพยาบาลจุฬาเนี่ยที่ กำลังจะทำแอปพลิเคชันมือถือที่จะช่วย จัดเวลาให้น้องๆได้ให้น้องใส่ข้อมูลไปว่า แพนจะมีเพศสัมพันธ์เมื่อไหร่แล้วแอปก็จะช่วยแนะนำเลยว่าจะต้องกินยาเมื่อไหร่บ้างเพื่อลดความสับสนในเวลาการกินยาค่ะ
แสดงว่าสำหรับ adolescent เนี่ยมันต้องสร้าง scenario ให้เขาเห็นเนาะ และในปัจจุบันมีแอปพลิเคชันอีกคือคิดให้เสร็จเรียบร้อย ตั้งเวลาเลยกินตอนนี้เนาะใส่ไปแค่ว่าฉันจะมีเพศสัมพันธ์ตอนนี้ขอให้เขาคาดประมาณถูกเนาะ เวลาที่เขา plan ที่จะมีเพศสัมพันธ์
ใช่ค่ะก็คือแค่คาดการณ์ให้ถูกแล้วก็แอปพลิเคชันก็จะช่วยเราแต่ยังไงเราก็จะให้ความรู้กับน้องๆอีกทีด้วยว่าต้องทานประมาณนี้เนาะแล้วก็ถ้าสมมุติเราทานไม่ได้ชีวิตจริงมันอาจจะทานไม่ได้ตรงเป๊ะๆแล้วถ้านอกเหนือจากนั้นจะต้องทำยังไงก็คือเป็นรายละเอียดที่ หมอที่นี่ยินดีอธิบายคุยให้ฟังค่ะ
เท่าที่อาจารย์ดูเนี่ย side effect มันเป็นยังไงครับ เพราะว่าเราพูดถึงยาต้านทุกคนก็กลัว side effect โดยเฉพาะเวลาเรากินแบบ PEP เนาะ PEP ก็คือไป expose มาแล้วมากินตามทีหลังเนี่ยมันจะมี side effect เยอะ PrEP เนี่ย side effect เยอะไหมครับ
PrEP เนี่ยถ้าเทียบกับยาต้าน side effect น้อยกว่าอยู่แล้วแน่นอนเพราะว่าจำนวนยาจะน้อยกว่า PrEP จะมีหลายสูตรทั่วโลกแต่ว่าสำหรับประเทศไทยเนี่ยใช้เป็นสูตร ที ดี เอฟ กับ เอฟ ที ซี ก็คือตัว Tenofovir แล้วก็ตัว Emtricitabine นะคะก็เป็นยาที่มีสองชนิดในหนึ่งเม็ดค่ะ side effect ถ้าเจอเนี่ยก็เจอในประมาณสักหนึ่งในห้าหรือว่าประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เจอในทุกคนส่วนที่เจอเนี่ยก็อาจจะมีอาการทาง จี ไอ ก็คือพวกคลื่นไส้อาเจียนได้หรือว่าทาง ซี เอ็น เอส อาจจะมีเรื่องเวียนศีรษะได้แต่ว่าจะเป็นเฉพาะประมาณหนึ่งสัปดาห์แรกโดยส่วนมากแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเกิดการ tolerate ก็หลังจากนั้นคนไข้ก็จะไม่ค่อยมีผลข้างเคียง อันนี้คือในเรื่องอาการแต่ว่าสำหรับระยะยาวที่ต้องระวังสองอย่างคือเรื่อง Renal ก็คือถ้า creatinine clearance ของคนไข้ต่ำกว่า หกสิบ เราจะแนะนำไม่ไม่ควรใช้ยาตัวนี้ แล้วก็จะมีผลกับ bone bone mineral density ได้ ซึ่งอันเนี้ยจะมี ผลต่อเมื่อกินติดต่อกันเป็นระยะยาวเป็นปีๆ แล้วก็งานวิจัยที่ทำมาก็คือถ้าหยุดการทานยาเมื่อไหร่เนี่ย บี เอ็ม ดี จะกลับขึ้นไปเท่าเดิมกับที่เป็นก่อนที่จะเริ่มทานยา PrEP
งั้น side effect ก็มี side effect ระยะสั้นกับระยะยาว ระยะสั้นดูไม่ค่อยมีอะไรมาก เพราะว่าจำนวนยาที่กินไม่เยอะนัก ส่วนระยะยาวก็คงเกิดขึ้นช้ากว่า แต่ว่าดูเหมือนกับว่าถ้าหยุดยาแล้วอาการทุกอย่างก็ดูเหมือนจะดีขึ้นอาจจะต้องติดตามต่อไปนะครับ เพราะว่าเราเพิ่งใช้ PrEP มาไม่นานนี้เอง อาจารย์ครับ ถ้าอาจารย์มั่นใจว่า PrEP ป้องกันได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องตรวจเลือดดู เอช ไอ วี ไหมครับ ระหว่างใช้ PrEP
เอ่อระหว่างใช้ PrEP เป็นเรื่องสำคัญมากที่จะต้องเอ่อตรวจ เอช ไอ วี ระหว่างทาน PrEP ด้วยเนื่องจากว่ายาเนี่ยอย่างที่ว่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นถ้ามีการติดเชื้อระหว่างนั้นแล้วเราไม่ทราบเนี่ยก็การทาน PrEP เกินหนึ่งเดือนอาจจะทำให้เกิดการดื้อยาของเชื้อ เอช ไอ วี ได้ จึงจำเป็นที่จะต้องเอ่อเช็คเลือดโดยส่วนมากที่ระบบบริการของเราเนี่ยก็จะให้ตรวจเลือดทุกสามเดือนค่ะ
ประสบการณ์ของอาจารย์ในการช่วยเหลือเด็กนะครับกลุ่มหนึ่งซึ่งเท่าที่ทราบก็เป็นร้อยคนแหละนะครับ มันยากลำบากขนาดไหน PrEP adherence เป็นยังไงบ้าง เพราะว่า adherence นี่ก็เป็นปัญหาในการกินยาทั่วไปของเด็ก เอช ไอ วี อยู่แล้ว แล้วแล้ว PrEP มีปัญหาอย่างเดียวกันไหมครับ
เอ่ออาจจะยากยิ่งกว่าการให้ยาสำหรับ ยารักษาเนื่องจากว่านี่เป็นกลุ่มที่ healthy เป็นกลุ่มที่เขาไม่ได้มีโรคอะไรอยู่แล้ว แต่ว่าเขาต้องการที่จะป้องกันตัวเอง เพราะฉะนั้นการที่เราจะ motivate การที่เราจะ ให้แรงจูงใจให้เด็กกินยาเนี่ยอาจจะยาก แต่มันก็จะมีหลายกลุ่มค่ะอาจารย์หนูบางคนก็ถ้าเขารู้อยู่แล้วว่าเขาเสี่ยงแล้วเขาไม่อยากติดเชื้อเขาอาจจะเคยเจอเพื่อนที่ติดเชื้ออย่างเงี้ยเขาก็จะกินดีมาก แต่ก็จะมีบางกลุ่มที่เขาก็ก็กลัวแหละ ก็อยากทานแต่ก็กินมั่งไม่กินมั่งอย่างเงี้ยค่ะ
อาจารย์ครับ ถ้าอาจารย์ว่าการใช้ PrEP มันก็มีปัญหาพอสมควร กลับไป PEP เหมือนเดิมดีไหมครับ ก็คือได้ยาหลังจากสัมผัสโรคลืมกินยากลัวขึ้นมาเนาะก็รีบมาหาหมอแล้วก็จัดการภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง PEP กับ PrEP อะไรคือ advantage อะไรคือ disadvantage ครับ
เอ่อคิดว่ายังไง PrEP ก็จะดีกว่า PEP ก็คือ pre-exposure prophylaxis ดีกว่า post-exposure prophylaxis เนื่องจากว่า เอ่อไม่มี ไม่มีใครการันตีได้ว่าถ้าสมมติเรารับเชื้อมาแล้วอะ PEP จะสามารถป้องกันไม่ให้เรารับเชื้อเข้าไป แล้วก็ถ้าสมมติเราทาน PrEP เนี่ยก็คือเป็นแค่ยาสองตัวที่ทานวันละเม็ดแต่ว่าถ้าเราทาน PEP เนี่ยต้องทานติดต่อกัน ยี่สิบแปด วัน แล้วก็เป็นจำนวนยาสามชนิดนะคะ แล้วก็ สำหรับผลข้างเคียงแน่นอนพอจำนวนยามากกว่าผลข้างเคียงก็จะมากกว่าค่ะ
อยากให้อาจารย์ช่วยสรุปหน่อยครับ เชื่อว่าแพทย์รุ่นใหม่ อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับการดูแล ผู้ป่วยวัยรุ่น วัยรุ่นปกติ อาจจะรู้จัก เอ อาร์ วี น้อย โดยเฉพาะ PrEP อาจจะเป็นเรื่องใหม่ แต่ว่า ผมเชื่อว่าหมอเด็กรุ่นใหม่จำเป็นต้องรู้จักมันแล้ว อาจารย์ช่วยสรุปเรื่องนี้ให้กับ คุณหมอรุ่นใหม่หน่อยครับ
สรุปยา PrEP นะคะเป็นยาที่ให้เพื่อป้องกันการติดเชื้อ เอช ไอ วี ร่วมกับ การใช้ถุงยางอนามัยในวัยรุ่น ก็สามารถให้ในช่วงที่น้องๆเขาคิดว่าเขาอาจจะมีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อ เอช ไอ วี ไม่จำเป็นที่จะต้องทานตลอดชีวิต โดยที่ยาป้องกันเนี่ย ให้สามารถให้ได้ในคนที่คิดว่ามีความเสี่ยงอย่างเช่นไม่สามารถใช้ถุงยางได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะในกลุ่มชายรักชายแล้วก็สาวประเภทที่สองโดยที่ผลข้างเคียงเนี่ย จะมีผลระยะสั้นกับระยะยาวแต่ว่าโดยรวมเนี่ยเป็นยาที่ปลอดภัยแล้วก็ตอนนี้มีการใช้ทั่วโลกทั้งที่อเมริกาที่ยุโรปก็คือใช้กันเพื่อป้องกัน เอช ไอ วี เป็นแพร่หลายแล้วค่ะ
ถ้าเรื่องราวเกี่ยวกับ PrEP ที่เราพูดคุยกันในวันนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆของเราหลายๆคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ในแง่ของความรู้หรือในแง่การนำไปใช้นะครับ ช่วยแชร์เรื่องราวนี้ต่อๆไปด้วยนะครับ และหากมีคำถามเกี่ยวกับโรคติดเชื้อในเด็ก เกี่ยวกับการใช้แอนติไบโอติกส์หรือวัคซีน สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ไลน์ Official Account คลินิกจุฬา Kids Club แล้วก็เจอแล้วเจอกันครั้งต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมกับอาจารย์แนทขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ